เรื่องนี้เถียงกันยังไงครับมันก็ไม่มีวันจบสิ้น เวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผมที่แนะนำนักวิ่งทุกๆคนนะครับก็คือเวลาที่สะดวกนะครับจะวิ่งตอนเช้าหรือจะวิ่งตอนเย็นก็ได้แต่ทำให้เป็นกิจวัตรนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถออกกำลังสม่ำเสมอต่อเนื่องได้มันก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามันมีงานวิจัยอันหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะเล่าให้ฟังก็คือเขามีการวัด นักวิ่ง2กลุ่มที่ออกกำลังกายตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับเขาพบว่านักวิ่งกลุ่มที่ออกกำลังกายตอนเช้าอย่างเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามา เทสสมรรถภาพตอนเย็น จะทำได้ไม่ดีเท่ากับนักวิ่งที่ซ้อมตอนเย็น ในทางกลับกันนักวิ่งที่ซ้อมตอนเย็นอย่างเดียว เวลามาเทสสมรรถภาพตอนเช้าก็จะทำได้ไม่ดีเท่ากับนักวิ่งที่ออกกำลังกายตอนเช้าการออกกำลังหรือว่าการที่เราทำอะไรเป็นกิจวัตรเนี่ยร่างกายก็จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับ เวลาให้เข้ากับกิจวัตรของเราในการที่จะ ทำสิ่งนั้นๆได้นะครับฉะนั้นไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องออกเช้าหรือออกเย็น ที่มันดีกว่ากันแต่ขอให้ออกต่อเนื่องแล้วก็ออกอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นครับผม
ปรึกษาทีมแพทย์ FitLab ติดต่อ inbox เพจ Samitivej คลับ